นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มีการขับเครื่องบินส่วนโตค่ะ เพื่อเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล ในรายการภูมิใจไทยเพื่อนปกรณ์คัพครั้งที่หนึ่ง โดยจัดขึ้นค่ะที่สนามกีฬาศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์โดยมีนายพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมกับส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ ซึ่งทางจังหวัดสุรินทร์ค่ะได้มีการจัดให้มีการแข่งขันกีฬาฟุตบอลภายในจังหวัดสุรินทร์โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ของเทศบาลและอบตนะคะทุกอบตในรายการภูมิใจไทยเพื่อนปกรณ์คัพครั้งที่หนึ่งพร้อมกันมอบเงินสนับสนุนการแข่งขันให้แต่ละทีมในเทือนี้นำจากนั้นค่ะท่านรองเอ่อรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการต้นกล้ามวยไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะซึ่งมีกิจกรรมนะคะการเปิดที่โดมอเนกประสงค์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์สนามกีฬาศรีนรงค์ค่ะและก็ร่วมไปเดินทางนะคะให้กำลังใจให้กับนักกีฬาเยาวชนรวมถึงการสนับสนุนส่งเสริมสร้างฝันสร้างคนสร้างอาชีพสร้างรายได้และก็สร้างอนาคตให้กับเยาวชนที่มีความสนใจทางด้านกีฬามวยไทยนำค่ะ
มวยไทยถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์
แมนค่ะ
นะครับในเรื่องของการต่อยอดเรื่องของอาชีพนะครับสมัยกี้ก็มีการสอนเป็นมวยไทย
ค่ะ
นะครับก็เป็นคายคานค่ายมวยหรือแบบเป็นตามหมู่บ้านเองที่มีคุณครูหรือมีคนที่มีมีทักษะเขาก็จะมีการสอนกันไปหลังจากนั้นก็มีการแข่งเปิดการเป็นมวยล้อมหานะตะกี้เพิ่นว่าเออมวยล้อมหาก็จะมีการจัดมีโปรอ่าโปรโมเตอร์
ค่ะ แมน ค่ะ ค่ะ อืม
ไปจัดมวยต่างๆกันไปแล้วก็มีการเข้าการแข่งขันในระดับที่สูงขึ้น
ค่ะ แมน
แล้วก็มีกรรมการที่เรื่องของระเบียบต่างๆเองมาควบคุมเพื่ออย่างเพื่อความปลอดภัยแล้วก็มีการกำหนดช่วงวัยในการที่จะมา
ค่ะ
ชกมวยนี่แหละ
แมน
นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยก็เอาเรื่องของศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์วิทยาการกีฬาเอามาเติมลงไปนำเพื่ออย่างเรื่องของการดูแลอาหารการกินทักษะในการฝึกกล้ามเนื้อการ
ค่ะ การกิน แมนค่ะ
ชกการยืนต่างๆนี่ก็มาเสริมเข้าไปนำและมีการที่จะฝึกดังนั้นเองนี่การพัฒนาเยาวชนต้นกล้ามวยไทยเองก็ถือว่าเป็นการที่จะพัฒนา
ค่ะ
กำลังนะนักกีฬาของเราในอนาคตเพราะว่าหลายๆคนแต่บอกว่านักกีฬาบ้านเฮาเองเนี่ย
ค่ะ
ได้เหรียญโหระดับโลกหลายคนเลย
อุ้ย แมนค่ะก็ถือว่ามีมวยไทยนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ได้เหรียญรางวัลมาหลายแห่งคือกันนะคะแล้วก็มีแชมป์หลายคนเลยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ถือว่าคันมีการสนับสนุนก็ดีต่อเด็กและก็เยาวชน
ครับ